สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาเทียบราคานะครับระหว่าง Wave 125i นะครับตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะสีเทาน้ำเงินนะฮะกับ PCX 160 นะฮะตัว ABS ปี 2023 นะฮะ PCX นี้สีแดงดำนะครับ วันนี้มาเทียบราคานะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ระหว่าง Wave 125 กับ PCX นะครับ วันนี้ลงให้พร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลย ถ้าพร้อมแล้วลุย จุงกะสวัสดีแม่เอลบองพโอนกรุบกรุบเคนียเดอร์บาเดอร์สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกๆคนนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาเทียบราคานะครับระหว่าง PCX 160 นะฮะสีแดงดำกับ Honda Wave 125 นะครับตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นตัว PCX 160 นะฮะตัว ABS นะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2023 นะฮะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีทองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Wave 125 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 2023 เหมือนกันนะฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ วันนี้ก็มาเทียบราคาให้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานสักคันนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ แล้วก็กำลังตัดสินใจนะครับ ที่จะซื้อรถนะฮะระหว่างแบบโซ่กับแบบ automatic นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาต่างกันก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Wave 125 นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็ข้างหน้า Wave 125 ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น automatic นะฮะ เครื่อง 160 cc นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda PCX 160 นะฮะ นี่ฮะสวยนะครับ สีใหม่เลยนะครับ สีแดงออกด้านๆนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ABS นะฮะ แล้วก็ล้อแม็กสีใหม่ล่าสุดนะฮะ จะเป็นสีทองนะครับ ถ้าเป็นตัว 2022 นี่ตัวล้อแม็กจะเป็นสีดำนะฮะ แต่ว่าตัว 2023 นี่ PCX ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กสีทองนะครับผมนะ ในส่วนของราคานะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็ลงก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะซื้อรถสักคัน แต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับ ในส่วนของ Wave 125 นะครับ Wave 125 นะฮะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคม 2566 นะฮะตัวท็อปตัวนี้อยู่ที่ 57,602 บาทนะครับเนี่ยตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะโซนสีน้ำเงินก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นฝาครอบกุญแจแล้วก็ฝาครอบไมล์นะครับ ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะฮะอันนี้คือราคาโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ 57,602 บาทนะครับ ในส่วนของ PCX 160 นะฮะตัว ABS สีใหม่นะครับ ปี 2023 ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 102,400 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ PCX ไม่ค่อยมีรถนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจก็จองนะครับ จองนี่อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถขาดมากนะครับ ส่วน 125 ก็ต้องจองเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Wave 125 นี่จองไม่นานนะครับ จองก็ประมาณไม่เกิน 20 วันนะก็ได้รถนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2 สีที่ขายดีมากนะครับ Wave 125 ก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินตัวนี้นะฮะที่ขายดีมากนะครับผมนะเนี่ยทรงสวยนะครับ ผมว่าสีนี้ก็สวยนะครับทั้ง 2 คันเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ถ้า PCX นี่จะเป็นเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ แล้วก็จะเป็นระบบสายพานนะฮะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้ 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับสำหรับ Honda PCX นะฮะ1ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ 160 cc นะครับ ส่วน Wave 125 ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ ถ้าใครหารถใช้งานแบบ เน้นประหยัดน้ำมันแต่ว่าทนแรงนะฮะก็แนะนำ Wave 125 นะครับ ตัวนี้ ทั้งทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะครับ เป็นระบบเกียร์นะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 50 มิลนะช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ ในส่วนของเบรกหลังนะครับ Wave 125 นี่จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับนี่ฮะก็จะมีสายเบรกนะครับ ส่วนล้อแม็กหลังก็จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านสีดำด้านนะครับนี่ฮะเบรกก็เป็นแบบดำนะครับ ส่วนข้างหน้าเป็นดิสนะฮะ นี่ครับเป็นสายดึงนะฮะส่วน PCX 160 นะครับเบรกหลังนี่จะเป็นแบบดิสนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างหน้านี้มี ABS นะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะครับ แต่ว่าล้อหลังของ PCX นี่ขอบ 13 นิ้วนะครับ ข้างหน้าขอบ 14 นะครับ ส่วนข้างหลังขอบ 13 นะครับ ส่วนยางก็เป็นยางแบบเรเดียลนะฮะจะไม่มียางในนะครับ แล้วก็ PCX ก็จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำยาหล่อเย็นนะครับที่เปลี่ยนนะฮะก็เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ ก็คือน้ำยาหล่อเย็นที่อยู่ในหม้อน้ำนะฮะก็เปลี่ยนทุก 24,000 กิโลนะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับประมาณ 7-80 บาทนะครับสองรุ่นนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีเหมือนกันนะครับ แล้วก็รับประกันระบบหัวฉีดให้ 5 ปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ถ้าชอบแบบเกียร์นะครับ แบบราคาไม่สูงมากนะครับ แบบประหยัดน้ำมันนะฮะก็จะเป็น Wave 125 นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะก็มีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับสำหรับ Wave 125 นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ก็จะมีสีเทาน้ำเงินนะฮะสีดำเทาแดงเทาแล้วก็ขาวแดงนะครับ ส่วน Honda PCX ก็ตัว ABS มีอยู่ 2 สีนะครับ ก็จะมีสีแดงดำแล้วก็สีเทานะครับ ตัวนี้จะเป็นถังนะครับของ Wave 125 นะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ Wave 125 ก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะ ถ้าเน้นแบบประหยัดน้ำมันนะครับ แบบมีเกียร์นะครับ ทรงแบบเพรียวบางนะครับ ก็ Wave 125 เลยนะครับ ถ้าเน้นแบบคันใหญ่ๆนะครับ ก็ PCX นะฮะแต่ว่าผ้าเบาะของ Wave 125 สีเทาน้ำเงินตัวนี้นะฮะผ้าเบาะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะตัดสีดำนะครับผมนะฮะ ส่วน PCX นี่เบาะเขาจะใหญ่มากนะครับนี่ฮะเบาะก็จะเป็นเบาะเหมือนเบาะ2ชั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นผ้าเบาะสีดำตัดสีเทานะครับถังน้ำมัน PCX จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงคอนโซลข้างหน้านะครับ เพราะว่า U-Box ของ PCX นี่จะใหญ่มากนะครับนี่ฮะสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ 2 ใบนะครับ U-Box นี่ใส่ของได้เยอะมากนะครับผมนะ ในส่วนอัตราประหยัดน้ำมันของ PCX นะก็อยู่ที่ 52.6 กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่อง 160 cc นะครับเป็นระบบ automatic นะฮะ 52.6 กิโลต่อลิตรนะฮะส่วน Wave 125 ก็ 71.4 นะครับ Wave 125 ก็จะประหยัดกว่านะครับ แต่ว่า แล้วแต่นะครับ บางคนก็ชอบทรง PCX นะฮะทรงสวยนะครับ ทรงใหญ่นะครับ บางคนก็ชอบ Wave 125 นะครับ เพรียวๆ บางๆ นะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ 57,602 บาทพร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนี้ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาคุย เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์ของ Wave 125 นะฮะ Wave 125 ระบบไมล์ก็เป็นดิจิตอลนะฮะแต่ว่าระบบสตาร์ทของ PCX นี่จะเป็นแบบ Smart Key นะครับ หรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะ เวลาใช้งานรถจอดนิ่งนะฮะ3วินาที เครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาออกตัวก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีปั๊มดิสเบรกนะครับสองข้างเลยนะครับ ก็จะมีข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ เพราะว่า ระบบเบรกของ PCX นี่เป็นแบบดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ส่วน 125 นี่จะเป็นแบบดิสหน้าข้างหลังดำนะฮะราคาก็ต่างกันเยอะนะครับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนนะครับ ถ้าชอบแบบทรงแบบใหญ่ๆครับ หรูๆนะฮะก็ PCX นะฮะ12,400 พร้อมโอน พร้อมทะเบียนพรบนะครับ ถ้าชอบแบบเพรียวๆนะครับ แบบสับเกียร์นะก็จะเป็น Wave 125 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 57,602 บาทนะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะฮะทั้ง 2 รุ่นนี้ก็ฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับผมนะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ